เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน
องค์การบริหารส่วนตำบลเกาะขัน โดยนายอุดมชัยภักดี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะขัน รองนายก เลขานุการ ที่ปรึกษา สมาชิกสภา ขอเชิญเที่ยวงานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันเสาร์ที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ อาคารอเนกประสงค์ องค์การบริหารส่วนตำบลเกาะขัน อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช
น้ำใจนักกีฬากล้าหาญให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา
งานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขององค์การบริหารส่วนตำบลเกาะขัน ในวันเสาร์ที่ สิบสาม มกราคม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีกิจกรรมดังนี้
ชมชุดการแสดงและพิธีเปิดอันตรการตาและยิ่งใหญ่กว่าทุกๆปี ชมชุดการแสดงของน้องๆหนูๆจากโรงเรียนในเขตพื้นที่ตำบลเกาะขัน ชมชุดการแสดงของน้องๆหนูๆจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัดอบต.เกาะขัน
ชมนิทรรศการให้ความรู้จากซุ้มเกมต่างๆของอบต.เกาะขัน ร่วมสนุกกับการเล่นเกมชิงของขวัญของรางวัลมากมายจากซุ้มเกมต่างๆของอบต.เกาะขัน ร่วมสนุกกับชุดของเล่นมาสนุกมากมายจากจังหวัดนครศรีธรรมราช
ร่วมสนุกและลุ้นโชคกับการจับฉลากของรางวัลมากมายจากองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะขันโดยวิธีการจับฉลากจากเด็กและเยาวชนที่มาลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรมงานวันเด็กแห่งชาติ ขอเชิญร่วมสนับสนุนเงินทุนเพื่อการศึกษาของเด็กและเยาวชนตำบลเกาะขันพร้อมรับใบประกาศเกียรติคุณจากนายอุดมชัยภักดีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะขันโดยติดต่อขอรับสนับสนุนทุนเพื่อการศึกษาได้ที่ที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะขัน
ร่วมสนุกและรับของรางวัลมากมายกับกิจกรรมของกลุ่มอปปรตำบลเกาะขัน ร่วมสนุกและรุ้นโชครับเงินทุนเพื่อการศึกษาจากนายอุดมชัยภักดีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะขันคณะผู้บริหารที่ปรึกษานายกสมาชิกสภาและผู้ให้การสนับสนุนเงินทุนเพื่อการศึกษาทุกๆท่านโดยวิธีการจับฉลากจากเด็กและเยาวชนที่ลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรมงานวันเด็กแห่งชาติ
หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียม
ร่วมสนุกและลุ้นโชครับเงินทุน เพื่อการศึกษาและของรางวัลมากมายจากอบตเกาะขันโดยวิธีการจับฉลากจากเด็กและเยาวชนที่ลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรมงานวันเด็กแห่งชาติ ร่วมสนุกกับกิจกรรมบนเวทีกับวงดนตรีลูกทุ่งจากวิทยาลัยนาฏศิลป์จังหวัดพัทลุง
เด็กเอ๋ยเด็กดีวันเด็กปีนี้เธอต้องการอะไรเด็กเอ๋ยเด็กดีวันเด็กปีนี้เธอจะเอาอะไร งานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด องค์การบริหารส่วนตำบลเกาะขันในวันเสาร์ที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดำเนินการจัดกิจกรรมโดยองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะขันสนับสนุนโดยกำนันผู้ใหญ่บ้านในเขตพื้นที่ตำบลเกาะขันผู้อำนวยการโรงเรียนวัดไม้เสียบ ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนควนดินแดงมิตรภาพที่หนึ่งเจ็ดสามผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งใหญ่ ผู้อำนวยการโรงเรียนเกาะขันประชาภิบาล
ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านลานนาผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านไม้เสียบพร้อมด้วยหน่วยงานราชการองค์กรเอกชนและพี่น้องประชาชนชาวตำบลเกาะขันทุกๆคน
เด็กเอ๋ยเด็กเอ๋ยเจ้าเด็กน้อย เฝ้าแต่คอยมองดาวบนฟ้าไกล
อย่าลืมอย่าพลาดเที่ยวงานวันเด็กแห่งชาติขององค์การบริหารส่วนตำบลเกาะขันในวันเสาร์ที่ สิบสาม มกราคม ณ อาคารอเนกประสงค์องค์การบริหารส่วนตำบลเกาะขันเล่นฟรีกินฟรีเที่ยวฟรีชมฟรีตลอดวันมาเที่ยวกันนะเฮ้
รู้ไว้นะยังมีพี่นี้อีกคนเคยผ่านพ้นในชีวิตที่ยิ่งกว่า จะคอยเป็นกำลังใจสิ่งสิ่งไหนอยากได้มาดาวบนฟ้ามันไม่ไกลเกินเอื้อมถึง